พระพุทธเจ้าทุกพระองค์มาอย่างใดพระพุทธเจ้าของเราก็มาอย่างนั้นข้อแรกนะ ตถาอาคโตคือมาอย่างนั้นคคตะนี่แปลว่าไปใช่ไหมอาคตะแปลว่ามาพระพุทธเจ้าทุกองค์นี่มาอย่างนั้นก็เลยเรียกว่าตถาคตนะดูก่อนอานนท์ตถาคตกล่าวว่าเป็นต้นนะตถาคตก็คือผู้เสด็จมาอย่างนั้น ต่อไปชื่อว่าตถาคตเพราะเสด็จไปโดยประการนั้น ถามว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าชื่อว่าตถาคตเพราะเสด็จไปโดยประการอย่างนั้นเป็นอย่างไร อันนี้ตอนแรกตถาคตแปลว่ามาใช่ไหมนี่แปลว่าไป พระองค์ไปไหน ไปทำไม คำว่าไปนี่เริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ตอบว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าของเราทั้งหลายทรงอุบัติเดี๋ยวนั้น เดี๋ยวนั้นที่ไหนที่ลุมพินีนะสวนลุมพินีวัน ประทับยืนด้วยพระยุคลบาทด้วยฝ่าเท้าทั้งคู่ บ่ายพระพักหันหน้าไปทางทิศเหนือคือทิศอุดร เสด็จดำเนินไปได้เจ็ดก้าว เมื่อเทวดากั้นเศวตฉัตรนะเทวดาเนี่ยนะกั้นเศวตฉัตรพระองค์ก็ชำเลืองดูทั่วทุกทิศ แล้วทุกทิศเนี่ยนะมองเป็นราบเป็นเนินเดียวกันหมด ทรงเปล่งพระวาจาอย่างอาถรรพ์เรียกว่าอาสภิวาจา อาสภิวาจาว่าอโคหมัสมิเชโธเสโธโลกัสสะอยมันตินัตถิชานิปุณพโวเนี่ยนะว่าเราเป็นผู้เลิศที่สุดในโลกเป็นผู้เจริญที่สุดในโลกเนี่ยนะอโคหมัสมิก็คืออัคระเนี่ยก็คืออัคคะยอดนะยอดของคน เชโธเสโธเชโธก็คือใหญ่ที่สุดเสโธก็ประเสริฐที่สุด ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของเรา บัดนี้ภพใหม่ไม่มีอีกต่อไปเพราะฉะนั้นจะไปฝากครรภ์ฝากท้องอยู่กับใครไม่เอาอีกแล้วพอแล้วว่างั้น มันก็เลยเรียกว่าอาสภิวาจา พระผู้มีพระภาคเจ้าเหล่านั้นทุกองค์เลยนะ เมื่อประกาศถึงความที่พระองค์เป็นผู้เจริญที่สุดประเสริฐที่สุด จึงได้มีการเสด็จไปอย่างถ่องแท้และการไปเหล่านั้นไม่พลาดด้วยนะ ไม่มีคำว่าผิดพลาด โดยเป็นบุพนิมิตแห่งการบรรลุคุณวิเศษเป็นอันมากโดยประการใด มันพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยนะ เป็นอย่างพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆหมดเลยมันรายละเอียดของการประสูติของพระพุทธเจ้าทุกองค์เหมือนกัน ว่าประสูติตอนประสูติต้องประสูติในป่าแล้วประสูติแล้วประทับยืนด้วยเท้าทั้งคู่เดินเจ็ดเก้าเลี้ยวดูทิศทุกทิศ แล้วก็เปล่งอาสภิวาจาเป็นต้นเนี่ยเหมือนกันหมดเลยถือว่าแบบฟอร์มเดียวเนี่ยนะ พระพุทธเจ้าเสด็จไปโดยประการนั้นเป็นการไปอย่างถ่องแท้ไม่ผิดเพราะเป็นบุพนิมิตเป็นเครื่องหมายแห่งการบรรลุคุณวิเศษของพระองค์เองด้วยเป็นเครื่องหมายแห่งการบรรลุคุณวิเศษของสรรพสัตว์ด้วยนี่แหละเรียกว่า ไปอย่างนั้นไปอย่างนั้น อีกอย่างหนึ่ง ในอันนี้อีกในหนึ่งนะ พระผู้มีพระภาคเจ้าเหล่านั้นทรงละกามฉันทะด้วยเนกขัมมะเสด็จไป อันนี้ถอดแบบฟอร์มปฏิสัมภิทามาหมดเลยนะสามสิบเจ็ดหัวข้อ ออกจากกามด้วยเนกขัมมะก็คืออสุภะเป็นต้นนั่นเองละพยาบาทด้วยอพยาบาทคือเมตตาละถีนมิทะด้วยอโลกสัญญาถ้าง่วงๆก็ไปเปิดไฟให้มันสว่างไปนั่งกลางแจ้งดูนะ ละอุทจักกุกุจะด้วยความไม่ฟุ้งซ่านด้วยความสงบละความสงสัยด้วยการกำหนดธรรม ทำลายอวิชชาคือความไม่รู้ด้วยพระญาณ บรรเทาความไม่ยินดีคืออรติเนี่ยเบื่อเหลือเกินที่จะเจริญกุศล เคยไหมฟังธรรมไปนานๆมันเบื่อมันเบื่อเมื่อไหร่จะเลิกสักทีอะไรแบบเนี้ยนะ ลักษณะนั้นนะเขาเรียกว่าอารติเบื่อที่จะเจริญกุศลก็ต้องมีปราโมทย์ให้เห็นคุณของการเจริญกุศล ละธรรมะอันเป็นปฏิปักษ์นั้นๆเช่นว่า ละ นิวรณ์ห้าด้วยปฐมฌานละวิตกวิจารด้วยทุติยฌานละปีติด้วยตติยฌานละสุขทุกข์โสมนัสโทมนัสก่อนๆด้วยจตุทฌานละรูปสัญญานานานัตตสัญญาปฏิฆาสัญญาด้วยอากาสานัญจายตนะละอากาสานัญจายตนะด้วยวิญญาณัญจายตนะเป็นต้นจนถึงละละนิจจสัญญาด้วยอนิจจานุปัสสนาละสุขสัญญาด้วยทุกขานุปัสสนาละอัตตสัญญาด้วยอนัตตานุปัสสนาเป็นต้นและก็ละสกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลพัตตปรามาสด้วยโสดาปฏิมรรคละกามราคะปฏิฆะอย่างหยาบด้วยสกทาคามิมรรค ละกิเลสทั้งปวงด้วยอรหัตตมรรคนะจบทีเดียวเลยนะ คือสรุปว่าพระพุทธเจ้าทุกองค์เนี่ยไปด้วยคุณธรรมสามสิบเจ็ดประการตามนี้แหละ ฉันใดพระพุทธเจ้าของเราก็ไปอย่างนั้น คิดดูนะถ้ามองตามนี้แล้วคุณธรรมสามสิบเจ็ดขั้นเป็นไปได้ไหม เรามาดู ละกามฉันทะด้วยเนคขมมะนะพวกกลุ่มเนี่ยเจ็ดข้อแรกก็เรียกว่าอุปจาระฌาน แล้วก็สมาบัติแปดมหาวิปัสสนาสิบแปด อุปจาระนี้เป็นเครื่องบริหารกุศลธรรมเจ็ดข้อนะสมาบัติแปดก็คือสมถะมหาวิปัสสนาอีกสิบแปดสมถะวิปัสสนาควบคู่กันก็เป็นอริยมรรคตรัสรู้ พระพุทธเจ้าก่อนๆฉันใดพระพุทธเจ้าของเราก็ฉันนั้นเหมือนกันอันนี้เรียกว่าเสด็จไปอย่างนั้น ต่อไปชื่อว่าตถาคตเพราะเสด็จมาสู่ลักษณะที่ท่องแท้อันนี้อัฏฐะที่สามของตถาคตนะนะ มาสู่ลักษณะท่องแท้เป็นอย่างไร คือชื่อว่าตถาคตเพราะทรงมีพระญาณคติเสด็จมาถึงคือบรรลุไม่ผิดพลาด ซึ่งลักษณะอันถ่องแท้ไม่ผิดไม่กลายเป็นอย่างอื่นอันมีธรรมะนั้นๆเป็นสภาวะพร้อมทั้งกิจ ลักษณะก็คือลักษณะที่จตุกะทุกอย่างไม่มีคำว่าผิดพลาด นะลักษณะนะลักษณะรสปัจจุปฐานปทัฏฐานเป็นต้นของสภาวะธรรมทั้งหมดเนี่ย ด้วยอนุภาพของปัญญาของพระองค์นั้นตรัสรู้ไม่ผิดพลาดไม่ผิดเพี้ยนเลย